เรียบร้อย บอกแล้วให้มาตกตรงนี้ เรียบร้อยครับหนึ่งแต้มครับกัดกบยางซีซ่ามินิฟ็อกสีเทานะครับ นี่ <laughs> ไซส์ประมาณสองขีดสามขีดได้ครับกัดกบยางซีซ่า มินิฟ็อกสีเทานะครับโอ้โอ้โอ้
เราตีรอบคุ้มไม่เป็นอ่ะ
หืม อะไรอะ
เราตีรอบคุ้มอ่ะ
ไม่ได้รอดนี่ก็ตีไปตรงๆเอามาถ่ายรูปเอ้ยโหไม่ดูกูเลย เอามาถ่ายรูปเปล่า วางคันไปไปเลย ระวังดิ
รู้แทงมึงเนี่ย อ้าวอ้าวนายสัตว์
้นนะ ถือไว้อย่างเงี้ยถ้าดิ้นก็ให้มันดิ้นไป อย่าเอาไว้ใกล้หน้าตัวเอง ไปปล่อยนะครับตัวเล็ก พุชบุ้ม